สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมเทียนสาคูไส้เค็มนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแป้งสาคูมีความเหนียวนุ่มหนึบหนับ ส่วนไส้ก็รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมถั่วกันก่อนค่ะ แม่ซีจะใช้เป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ เพราะว่าถั่วเนี่ยมันจะเคลือบด้วยสีเหลืองมา ล้างน้ำสักประมาณ 3-4 รอบจนกระทั่งน้ำใสนะคะ จากนั้นก็แช่น้ำให้ท่วม เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ พอแช่ครบเวลาก็เทใส่รังถึงที่ปูด้วยผ้าขาวบาง หรือว่าจะเทใส่ขวดก็ได้นะคะ น้ำเดือดพล่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงนึ่งเลย ใช้ไฟกลางค่อนไฟแรงนึ่งเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ หลังจากนึ่งถั่วสุกแล้วพักให้เย็นสักหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดปั่นตอนร้อนๆเนี่ยมันจะจับตัวเป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ หรือใครจะใช้วิธีการตำก็ได้ และนี่ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดของไส้เค็มค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือถั่วเขียวนึ่งสุกบดละเอียดที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ตามมาด้วยกระเทียมไทยสับละเอียด หอมแดงซอย น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายพริกไทยป่นค่ะ แนะนำให้ใช้พริกไทยขาวชนิดเม็ดมาตำเองนะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติเผ็ดแล้วก็หอมมากกว่าพริกไทยป่นสำเร็จรูปค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน เดี๋ยวเราจะมาเจียวหอมแดงกันก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไป พอประมาณนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำหอมแดงซอยลงไปเจียวค่ะ เจียวจนเหลืองหอมเลยนะคะ โอเคค่ะ พอเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ก็ยกลงได้เลย แยกน้ำแยกเนื้อไว้นะคะ กลับมาที่กระทะใบเดิมค่ะ ใส่น้ำมันหอมเจียวลงไปสักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็เจียวกระเทียมให้หอมค่ะ พอกระเทียมหอมก็ใส่ถั่วเขียวค่ะ ถั่วเขียวนึ่งสุกบดละเอียดนะคะ คลุกเคล้านิดนึง ตามด้วยเครื่องปรุงทุกตัว น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น ผัดให้เข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วสุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือหอมแดงเจียวค่ะ ใส่ไปให้หมดเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะพักไส้ตัวนี้ให้เย็นสนิท พอเย็นสนิทแล้วก็มาปั้นเป็นลูกๆกันค่ะ พอไส้เย็นตัวลงเราก็ทำการชั่งได้เลยค่ะ แม่ซีจะชั่งก้อนละประมาณ 15 กรัมนะคะ พอได้แล้วก็ บีบๆแล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมค่ะ ประมาณนี้ พักไว้นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวแป้งขนมเทียนกันค่ะ แม่ซีจะใช้สาคูเม็ดเล็กสีขาว 500 กรัมนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำตาลทรายไปนิดหน่อยเพื่อให้ตัวแป้งมีรสชาติ ก่อนอื่นเรามาล้างเม็ดสาคูกันก่อนนะคะ เทสาคูใส่กระชอนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ล้างผ่านน้ำเพื่อให้ฝุ่นผงมันหมดไปค่ะ แล้วก็เทใส่ชามไว้ค่ะ จากนั้น เทน้ำสะอาดใส่ลงไป ให้ท่วมเลยนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 10 นาทีค่ะ พอครบ 10 นาทีก็เทใส่กระชอนค่ะ สะเด็ดน้ำไว้นะคะ เม็ดสาคูก็จะอืดพองขึ้นเห็นไหมคะ พอสะเด็ดน้ำแล้วก็เทใส่ชามค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ คนจนเข้ากันดีน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ความข้นที่ได้ นะคะ โอเค ตัวแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมในการห่อขนมเทียนนะคะ ก็จะมีแป้งสาคูแล้วก็ไส้ที่เราทำไว้ น้ำมันพืชใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ ไว้ทาใบตองเพื่อป้องกันขนมติดนะคะ แล้วก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือใบตองค่ะ จะมี2ขนาดแผ่นใหญ่และแผ่นเล็กสำหรับวิธีการเตรียมใบตองไม่ว่าจะเป็นการตัดหรือว่าขนาดเนี่ยแม่ซีเคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ตัวนั้นเนี่ยไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ค่ะ มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ใช้ใบตอง2ใบเอาด้านนวลประกบกันนะคะ จากนั้นก็ทาน้ำมันพืชที่ใบเล็กให้ทั่วค่ะ หยิบใบตองขึ้นมาแล้วก็พับเป็นกรวย เอาด้านทู่นะคะ ด้านมนค่ะ พับ แบบนี้ จากนั้นก็ตักสาคูใส่ค่ะ สักประมาณ1ช้อนนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยไส้ค่ะ กดลงไปเล็กน้อย แล้วก็ โปะด้วยแป้งสาคูทับลงไป ทำการห่อได้เลยค่ะ วิธีการห่อ เราก็กดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับซ้ายขวา เอาด้านไหนลงก่อนก็ได้ค่ะ ก็ จัดทรงนิดนึง พับลงมา แล้วก็เอาปลายแหลมสอดลงไปด้านล่างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเทียน1ชิ้นนะคะ มาดูกันอีกสักอันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สูตรนี้เนี่ยถ้าห่อจนหมดจะได้ประมาณ 40 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้พร้อมนึ่งแล้วแม่ซีต้มน้ำจนเดือดพล่านแล้วค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนแรงในการนึ่ง นึ่งเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ขนมเทียนของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะพักให้อุ่นตัวลงสักนิดนึง จากนั้นเรามาชิมกันค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ดูความเหนียวนุ่มของแป้งนะ นี่ค่ะ เหนียวนุ่มมาก ชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ตัวแป้งสาคูเนี่ยเหนียวนุ่มมาก ส่วนไส้เนี่ยก็เข้มข้นอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสูตรที่แม่ซีเคยทำ รับประกันความอร่อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ